ครับ สวัสดีครับ พี่โชคพลัดถิ่นนะครับ วันนี้มาดูสวนยางครับ หลายวันแล้วไม่ได้มา ก็เลยมาเดิน เดินมาทางยูคาพอดีจะมาดูยูคาด้วย แล้วก็จะเดินลัดไปที่เถียง ก็มาเห็นทางที่ปิดไว้เพื่อไม่ให้เขาเอารถอะไรเข้า มันยังไง มันวิ่งเข้าออกมันก็ทับ เนี่ยเป็นทางเลย มันจะทับ รากของต้นยางหมด ปิดไปอย่างดีเลย แต่เขาก็มารื้อหมด หรือเป็นทางออกให้เรียบ เรียบร้อยเลย จากที่เราเอาไม้กองนั้นปิดไว้ เขาก็รื้อออก ไม่ว่าจะเอาไม้อะไรเขาก็รื้อออกหมด ตอนนี้เราไม่ใช่ว่าเราคือไม่อยากให้เดินผ่าน มันกระทบกระเทือนต้นไม้เราก็เดินไปเรื่อยอย่างนี้ เดินเดินไปเรื่อย แต่บรรยากาศวันนี้ อากาศเย็นดีนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ครับ วันที่ห้า หญ้าก็เริ่มเยอะแล้ว กรีด วันนี้ก็ต้องตัดหญ้าใหม่ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย ดูนะแล้วทุนน้อยๆ แต่ทุนก็ไม่ค่อยมี มันเดือดร้อน แบบนี้ ทุนน้อยๆก็เดือดร้อน เดือดร้อนนะ เดือดร้อนอะไรก็ เดือดร้อนคือต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ตามสไตล์ของชาวไร่ชาวสวนนะครับ ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ถ้าไม่มีเป็นมีมีหนี้ไม่มีสินนี่คือสุดยอดของ ของชีวิตของเกษตรกรนะครับ มันต้องมี อันนี้จริงคือมันต้องมีหนี้มีสินนี่คือเกษตรกรตัวจริง มาทางอยู่ทางต้นต้นเนี้ย <coughs> มันยังดีคือต้นต้นมันใหญ่ แล้วใบมันก็ร่วง มันคล้ายมันทับ ต้นหญ้าตรงนี้จะออกน้อย น้อยมากไม่เหมือนกับทางนู้น เลยนั่นน่ะประมาณ เถียงนั่นแหละ นั่นน่ะหญ้าจะเยอะ คล้ายเนี่ยเรา ยังคุยกับแฟนนะว่ารอย เขาปลูกห่างไป แถวต่อแถวอ่ะมันห่างเยอะ ต้องจะอยู่ระยะเนี้ยสักอีก ประมาณสัก ขยับสักแปดสิบเซนเงี้ยกำลังดีเลย กำลังดีเพราะอะไรวะอย่างการ กำจัดหญ้าอะไรมาตัดยงตัดหญ้ามันก็ง่ายมันจะสองรอบไปกลับเสร็จ อันนี้ต้องอันนี้ มีสาม สามรอบนะ คือไปกลับเนี่ยมาเนี่ยไม่เสร็จหรอก ต้องมีอีกแถวหนึ่ง อันนี้มันกว้างไปแล้ว อย่างทางนู้นนะยิ่ง มันกว้างแล้วต้นเขาก็ไม่ค่อยโต ครับพี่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 น้องๆครับยังไงก็อย่าลืม กดแชร์เอ กดติดตามให้ พี่โชคพลัดถิ่นบ้างนะครับเพราะว่า ใครที่ ยังไม่ ได้กด ติดตามให้พี่โชคพลัดถิ่นก็กด ให้พี่โชคพลัดถิ่นบ้างนะครับ ยังไงก็ให้ จะได้เป็น เป็นกำลังใจให้กับ ให้กับผมนะครับ พี่โชค พลัดถิ่นมากครับ มีอะไรก็ จะถ่ายมาให้ท่านดูบ่อยๆเพราะว่า บรรยากาศของวิถีวิถีชีวิตของ ที่บ้านของพี่โชคพลัดถิ่นจะเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวเราจะ ถ่ายมาให้ดู วันนี้ท้องฟ้าโปร่งครับ แต่ยังอากาศยังไม่ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็ดีอากาศดีอย่างนี้ ขอโทษนะครับอาจจะสั่นไปหน่อย ขากล้องก็สั่น คนก็สั่น <laughs> ธรรมดานะครับก็ช่างช่างกล้องก็ ไม่ใช่คน ร่างกายเหมือนคนทั่วไปครับ เพราะเราก็ เป็นคนพิการอยู่แล้วครับแต่ ใจชอบครับใจชอบที่จะ ใจชอบเรื่องนี้ครับไว้คือจะได้ อยากให้ ทุกคนได้รู้ว่าชีวิตของ เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ชอบครับใจชอบถึงจะพิการยังไงก็ใจรัก คือก็อยากให้ เพื่อนๆในพี่น้องๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ก็คือกดติดตามให้กับ พี่โชคพลัดถิ่นบ้างเลยแล้วก็ กดไลค์ <coughs> กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับเลยครับ <coughs> นี่ช่วงเช้าช่วง <coughs> ช่วงแรงเนี่ย บรรยากาศที่เนี่ย ดีมากแม้กระทั่งตอน เที่ยง ยังดีกว่าที่ ที่บ้านนะที่บ้านอบโมดมันมี บ้านที่ติดติดกันลมจะไม่ค่อยเข้า ถ้ามาเที่ยวอยู่ที่สวน ยางเนี่ย บรรยากาศจะดีมีต้นไม้ร่มรื่น ดีกว่า อยู่ที่ที่บ้านเนี่ยที่บ้านมันติดติดติดกันต้นต้นไม้ก็ไม่มีบังลมนะ ลมก็ต้องอาศัยอย่างเดียวคือพัดลม แหมแล้วพัดลมหน้านี้โอ้โห เปิดในมานี่ เย็นทีแรกอะแล้วแต่ที่เหลือก็พา พัดร้อนเลยไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่พัดลม พัดร้อนมาเลย ยังไงครับนี่ครับ เส้นทางนี้ก็จะไปบ้าน มีอีกสวนหนึ่งมีมีอีกบ้านหนึ่งบ้านบ้านญาติแฟน เนี่ยนะครับเส้นทางเนี่ยนะครับ ที่ แฟนก็เพิ่งมารู้ตอนที่ เปิดคลิปของลิงจ๋อ ลิงจ๋อวัดที่ เพิ่งเพิ่งจะรู้เองแฟนว่าที่ถนนเส้นเนี้ยที่เขาบอกเจ้าเนี้ยอีกเจ้าหนึ่งญาติญาติเขาเหมือนกันนะ ว่าเป็น ว่าถนนเส้นเนี้ยต้องแบ่งคนละครึ่ง กับญาติเขาคือคือแปลงแปลงที่เอกเนี่ยครับ คนละครึ่ง แต่มันเปิดดูเจ้าจ๋อแล้วเจ้าจ๋อวัดที่แล้ว ถนนเส้นนี้เป็นของ ที่ของแฟนเขาหมดเลย โดยที่เจ้าเนี้ยไม่แบ่งที่ให้เลย ไม่เสียสละ เพราะว่าเส้นเนี้ย เป็นของ ที่แฟนเขา ตลอดยันนู่นเลยยันติด ยี่สิบไร่ที่ว่า เวลาวัดแล้ว ที่มันหายไปไหน เนี่ยแหละมันอยู่เนี่ยแหละถนนเส้นนี้แหละ
เอายังมาตั้งจะไปหอดเถียงอยู่ โอ้ย คุณค่าอันนั่น
งงหน่อย ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ไอ้นี่มันหลุดพอดี น็อต ที่ น็อตที่ไขกล้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกับช่างกล้องคนนี้ก่อนเนี่ยแฟนก็จะไปธุระ ที่ น่าจะ เป็นที่เฝ้าไร่หรือเปล่าไม่รู้นะครับไปกับ แฟนเขาไปกับ ญาติเขา เดี๋ยวก็ประมาณเที่ยงก็คงจะมา จะจะ พี่โชคพลัดถิ่นเอ้พลัดถิ่นก็นี่จะมาอยู่นี่ มานอนอยู่ที่เถียงนี่ เย็นหน่อย ทีแรกเขาว่าคิดว่าเขา เขาจะมาให้เรามา แต่สักพักเขาเปลี่ยน คำพูดใหม่ให้เรามาบอกมาบอกมาดิ เราจะได้มานอนที่ สวนยางด้วยเย็นหน่อย นี่วันนี้เลย แฟนก็ไปหมดแล้วเหลือคนเดียว แต่ยังดีมีเพื่อนมาแจมๆนิดนึง หมานะ สองตัว หญ้าก็เริ่มเยอะนะเดี๋ยว เนี่ยมาช่วงนี้แหละครับที่ หญ้าเยอะมาก มันเดือดร้อน ตัดคนเดียวตัดไม่ไหวแล้วมีทางเดียวคือ จ้าง จ้างเขาด้วย เขาจะได้มาช่วย ตัดแฟนคนเดียวตัดไม่ไหวแล้วก็ผู้หญิงด้วย มันวันกว่าจะได้ มองไปไกลยิ่งไกลยิ่งเยอะยิ่งต้นท้ายนู่นที่ว่า จะไม่ตัดคือตรงนู้นนะคือต้นมันเล็กแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็น้ำยางก็ไม่อยากจะไหล ที่ กรีดงวดที่แล้วก่อนที่จะมาหยุดเนี่ย เสียเสียเวลากรีดเลยแฟนมากรีดเนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ย เกือบหกโมง แล้วกรีดนี่กรีดไปก็ น้ำยางก็ประมาณ คนกรีดเสร็จ กรีดยางเสร็จก็ประมาณชั่วโมงเดียวมั้ง หยุดไหล เนี่ย มันไม่คุ้มกับข้าวง่วงนอน ก็เลยหยุดพักมา จนทุกวันเนี้ย แล้วก็ใกล้จะเริ่มอีกแล้วจะเริ่ม กรีดอีกแล้วแต่ต้องตัดหญ้าก่อนขั้นแรกตัดหญ้าก่อน ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็มาใส่ปุ๋ย แต่ปุ๋ยเนี่ยซื้อไปแล้วซื้อ ซื้อเงินผ่อน จ่ายไป หมดแล้วก็ประมาณ ต้นเดือนมั้งเสร็จแล้วไปจ่ายหมดแล้ว เป็นยังไงครับ เกษตรกรสวนยาง มีเงินเยอะเนาะ จะทำอะไรทีนี่มันง่ายง่ายไงง่ายนะคำพูดง่ายแต่เวลาทำมันยาก กว่าจะ ฟักเงินออกมาได้นี่โอ้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงไหนเลย เอาละครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนพี่ๆป้าอาอามาดู บรรยากาศ ของสวนยาง สวน ยางพี่โชคพลัดถิ่นกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับ พี่โชค พลัดถิ่นด้วยครับจะได้มี มีเพื่อนมีเพื่อนฝูงนะ ไม่ว่าจะเป็น คนไทยคนลาวยังไงก็ ถ้าเจอพี่โชคพลัดถิ่น ก็กด ติดตามให้ด้วยนะกันครับยังไงเราก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอพอ ขอพอก่อนนะครับกับคลิปนี้ครับ ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับพี่โชคพลัดถิ่นด้วยนะครับสวัสดีครับ